ปรากฏการณ์ฝนตกเกิดจากอะไรลูก
ฝนตกหนูเพิ่งเรียนมาค่ะ
เอาก้อยตอบสิลูก
ไอ้น้ำนะคะควบแน่นนะคะมันก็เลยกดลงมาเป็นหยดน้ำค่ะใช่ไหมคะ
ผิดนะลูกนะผิด เพราะว่าพระพิรุณเนี่ยนะ
พิรุณ
เขาอาบน้ำ ทีนี้น้ำก็ตกลงมาโลกเราฝนก็เลยตกในโลก วันไหนตกเยอะก็แสดงว่าอาบเยอะ วันไหนตกน้อยแสดงว่าอาบน้อย
แล้วถ้าตกกระปิดกระปอยล่ะครับ
แสดงว่าวันนั้นไม่ได้อาบล้างหน้าอย่างเดียว
ไอ้แก้วข้าวต่อไปเรียนอะไรวะ
วิทยาศาสตร์ไง
ใช่น่าจะเข้าแลบนะ
หรือว่าครูเพ็ญศรีจะมาสอนวิทยาศาสตร์อีกแล้ววะ
จะบ้าเหรอฮะนี่ฉันได้ข่าวมานะว่าครูเพ็ญศรีเนี่ยชีไม่มาแกบอกว่าแกป่วยนะแกก็เลยไม่มา
แล้วชีเกี่ยวอะไรด้วยชีป่วยเขาไม่บอกพระอะไร
มึงบ้าปะเดี๋ยวคนละชี
อะไร
ชีนี่แปลว่าผู้หญิงอะแต่ไม่รู้ใครจะมาสอนแทนนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อีการมึงไปสืบดิ
สืบอะไรล่ะ
สืบคนสอน
เฮ้ย
ใครตกบันไดวะ
ใครวะ
อ้าวครูหา
สวัสดีค่ะครู
มาทำไมครับเนี่ย
อันนี้กี้ทักครูบาอาจารย์นี้เหรอ
ก็มันไม่ใช่วิชาครูหาครับก็เลยอยากรู้ว่าครูมาทำไมครับ
นี่พูดจาครูให้มันดีๆนะนิกกี้นะอยากตกไงปีนี้
ครูหามาทำไมครับ
ต้องพูดอย่างนี้ดิทักทายสวัสดีใหม่ดิ
อันนั้นเลยครับบทสวัสดีเคารพ
สวัสดี
ครับ
เอ้ยสอนอะไรไม่เท่ากับสอนเด็กไง
สอนเด็กเลยล่ะคะ
ทำไม
คาบนี้ไม่ใช่วิชาของครูหานะคะ
จริงค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็คาบนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะครูหาจะสอนได้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ภาระนะคะ
เนี่ยจะสอนได้หรือเปล่าเนาะแต่ครูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสอนได้ทุกวิชาถ้าจะสอนนะวันนี้เพ็ญศรีเขาป่วย
ถ้างั้นวันนี้ครูสอนเรื่องอะไรครับนี่วันนี้
ไม่รู้นะ
แล้ว อุ้ย
ครูค่ะฝนจะตกแน่เลยค่ะครู
เสียงดังมากเลยค่ะ
โอ้ยไม่ชอบฝนตก
วันนี้นะครูจะสอนเกี่ยวกับปรากฏการณ์นะลูกนะ ฟ้าผ่าฟ้าแลบ
ไม่รู้เลยอ๋อเรื่องนี้เหรอคะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติลูก
มันง่ายง่ายจังครับครู
ตอนแรกบอกว่าไม่รู้จะสอนอะไรแต่พอฟ้าผ่าฟ้าร้องปุ๊บก็คือก็สอนเรื่องนี้เลย
นะมันบังเอิญพอดีมันบังเอิญพอดีปรากฏการณ์ธรรมชาติฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ยฟ้าแลบเนี่ยเกิดจากอะไรมีใครตอบครูได้ไหม
หนูรู้ค่ะ
อ้าวแก้มว่า
ฟ้าแลบเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าระหว่างเมฆกับเมฆค่ะส่วนฟ้าผ่าเนี่ยเกิดจากการถ่ายเทประจุระหว่างเมฆสู่พื้นดินใช่ไหมคะครู
แล้วเก่งอ่ะ
แก้ม
เลิศมาก
เรียนมาตั้งนานนี่เพิ่งรู้นะว่าแกฉลาดเนี่ยฮะ
เลิศปะ
สมกับที่ดัดฟัน
ไม่เกี่ยว
ฉลาดก็ต้องฉลาดให้มันสุดลูกรู้ก็ต้องรู้ให้มันจริงๆลูก ไม่ใช่รู้แบบงูงูปลาปลาแล้วก็มาพูดเอามาตอบมันไม่ใช่
ไม่ผิดหรอคะ
ผิดสิครับ
นี่มันหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ไม่การที่เถียงอาจารย์เหรอเนี่ย
แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ
เกิดจากเมฆขลาไง เข้ามาล่อแก้วเรามาศูนย์เห็นแล้วคว้างขวานออกไป ทำให้ฟ้าแลบฟ้าร้อง
คือแม่ขลาวิ่งก็เลยฟ้าปึ้งเลยเป็นสายฟ้าเหรอ
ถูกต้องแล้วลูกเอ้ยนี่คือปรากฏการณ์ของฟ้าแลบฟ้าร้องลูกเพราะว่าเมฆขลามาล่อแก้วเรามาสูนเห็นแล้วคว้างขวานออกไป อ้าวแล้วปรากฏการณ์ฝนตกเกิดจากอะไรลูก
ฝนตกหนูเพิ่งเรียนมาค่ะ
อ้าวก้อยตอบสิลูก
ไอ้น้ำนะคะควบแน่นนะคะมันก็เลยกดลงมาเป็นหยดน้ำค่ะใช่ไหมคะ
ความรู้พื้นฐาน
ควบแน่น
อากาศความเย็นความร้อน
ผิดนะลูกนะผิด เพราะว่าพระพิรุณเนี่ยนะ
พิรุณ
เขาอาบน้ำ
ใช่คือพระพิรุณ
พระพิรุณไงลูกอยู่บนสวรรค์ไง พระพิรุณเขาส่งน้ำอาบน้ำทีนี้น้ำก็ตกลงมาโลกเราฝนก็เลยตกไงลูก วันไหนตกเยอะก็แสดงว่าอาบเยอะ วันไหนตกน้อยแสดงว่าอาบน้อย
แล้วถ้าตกกระปิดกระปอยล่ะครับ
แสดงว่าวันนั้นไม่ได้อาบล้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็ปรากฏการณ์ที่ว่าพระจันทร์เนี่ยทำไมเป็นหลุมรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นหลุม
ผมรู้ครับครู
ยังไง
คือมันเป็นดาวเคราะห์น้อยแต่ว่าอุกกาบาตอะไรพวกนี้มันมาชนชนชนสะสมไปเรื่อยๆเป็นเวลานับล้านล้านปีครับครู
ปั๊บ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 ก็เกิดเป็นหลุมค่ะ
อันนี้ที่ตอบมานี่ไปรู้มาจากไหนหรือฟังเขาเล่าหรืออ่านมาหรือ
YouTube มาครับครูเขาเล่าให้ฟัง
ก็บอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนี่ย10 ตาเห็นไม่เท่าเอามือคำเราต้องรู้ให้จริง
แล้วของผมอะครับ
ผิดไง
ครูครับหรือว่าดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศครับแล้วก็น้ำมันเลยทำให้ดวงจันทร์ไม่สามารถลบร่องรอยของอุกกาบาตออกได้
มีชั้นบรรยากาศแต่ไม่มีสมอง
ผิดเหรอ
ก็ผิดไง ไอ้ที่พระจันทร์เป็นหลุมเนี่ยเพราะอะไรลูกเพราะว่ากระต่ายลูกไปนั่งตำข้าวอยู่บนดวงจันทร์ ดวงจันทร์ถึงเป็นหลุมเป็นบ่อไง
มันยังไงคะ
เดี๋ยวไปดู
กระต่าย ตำข้าวตั้งแต่มี AI นี่ครูหาไปเยอะเลยนะคะเนี่ย
มันต้องให้ทันโลกทันยุคทันสมัยลูกและทะเลสีชมพูเกิดจากอะไรลูก
อันนี้ผมขอตอบนะครับครูครับ
วินิกกี้จริงเหรอ
มันเกิดจากจุลินทรีย์ที่อยู่ในทะเลทะเลมันเค็มใช่ไหมครูแล้วจุลินทรีย์มันทนความเค็มได้มันก็เลยผลิตสารเป็นสารสีชมพูออกมามันเลยทำให้ทะเล กลายเป็นสีชมพูเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
เลยอ่ะ
มันคือเรื่องจริงนะ
โปเปอร์
มันคือเรื่องจริง
นิกกี้นี่ไปหาความรู้นี้มาจากไหนเนี่ย
โอ้โห ChatGPT เพื่อน search เมื่อกี้เลยเป๊ะ
สมองไอ้นิกกี้ครูจะบอกว่าเหมือนหมาที่โดนรถทับข้างกันเลยนะ
เละเลย
จากฉลาดฉลาดอยู่อะ สุนัขเนี่ยพอตายปุ๊บสมองจะฝ่อลง จริงๆแล้วอะที่ทะเลสีชมพูเพราะอะไรลูก
เพราะอะไรอะ
โพไซดอนไงลูก มีความรักเกิดความรักขึ้นมาทะเลเลยกลายเป็นสีชมพู อ้าวสุดท้ายนะลูกนะสึนามิเกิดจากอะไรครับ
เป็นเพราะผีเสื้อสมุทรสะดุดหกล้มใต้ทะเลครับแล้วก็เลยแบบเกิดขึ้นสึนามิอันใหญ่ขึ้นครับ
อะไรไอ้ต้น
โอ้ยนี่
มันใช่ที่ไหน
ไปอ่านเล่มไหนมาเนี่ยฮะเลอะเทอะใหญ่แล้วนะ
เอ้าถูกไหมครับครู
อุ้ยโอ้ยต้น
ก้อยเดินไปขอโทษเติ้ล
ฮะ
เดินไปขอโทษเติ้ลเขาไปกราบขอโทษเขา
เรื่องอะไรอะคะครูยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ทีหลังจะไม่พูดอย่างนี้อีก
ทำไมคะ
จะไม่ด้อยค่าเพื่อนไม่ดูถูกเพื่อนอีกก็เพื่อนเขาตอบถูกไง
ผีเสื้อสมุทรหกล้มในทะเลและเกิดขึ้นสึนามิเนี่ยเหรอคะ
จำไว้สอนลูกสอนหลานเข้าใจไหม
ตอนเด็กคิดเรื่องนี้ได้ไงอะ
อ้าวก็มึงดูแต่ละข้อสิ ตอบตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ถูกเลยอ่ะมันก็ต้องใช้ครีเอทีฟกันบ้าง นะอย่างนี้แหละ
ก็เหมาะกับแก
นี่ดูเติ้ลไว้เป็นตัวอย่างลูกแล้วก็จำไว้ลูกแล้วว่างๆนะให้เติ้ลมาสอนพิเศษที่บ้านก็ได้ อ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนคงจะได้อะไรไปเยอะเลยนะ ไปแล้วครูกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีไป
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า